ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า ดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้ครับผ่านแอปได้นะ ความชัดก็ประมาณนี้นะ กล้องดูผ่าน Wi-Fi ได้ครับจอสามนิ้ว มิตซู มิตซูครับอันนี้เป็นระบบเก่านะครับระบบเก่าลองรื้อออก อ่ารื้อระบบเก่าออกนะครับ ก็ใส่เดินกล้องตัวใหม่เข้าไป ตัวนี้ช่วงนี้เป็น แถมนะครับ รัด รัดหูกระจกนะ อ่าช่วงนี้เป็นแถมรัดหูกระจก แถมรัดหูกระจกแบบไม่ต้องติดเลยนะไม่มีหลุดนะครับโดนแดดโดนอะไร อ่าเดี๋ยวเรามาติดกันเลย
Apple CarPlay
เป็นกล้องจอสามนิ้ว
บ่ได้คือเก่า Apple CarPlay ก็ได้
ดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้นะครับดูผ่านแอปได้เลยนะ อ่าเป็นระบบเก่าแล้วก็รื้อระบบเก่าออก ก็เป็น ใช้ฟิวแท็บนะครับ ใช้ฟิวแท็บไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ก็เข้าหางปลาให้อย่างดีนะ ครับก็ย้ำหางปลา ย้ำหางปลาอย่างดีนะครับใส่ฟิวแท็บย้ำหางปลา เราค่อยติดกันนะดับแรกครับหาไฟ ไฟ เอ ซี ซี ปุ้มไปนะครับเพื่อนหนึ่ง พูดถึง กดสองเถอะ เอออีกเครื่องนึง โอเคครับนี่ครับผู้เป็นตัวนี้นะ ฟิวสีเหลืองนี่เห็นไหม ก็ถอดฟิวออกมาสีเหลืองยี่สิบแอมป์นะครับนี่เป็นตัวดึงฟิวของรุ่นนี้เลยนะ อ่า เสียบเข้าไป อืมเห็นไหมครับ เริ่มดึงออกมา เห็นไหมก็ใส่ซ้อนกันนะก็เสียบเข้าไปเลย ทีนี้ขันกาวใส่โครงนะครับ
ต้องขันล็อกล็อกคักกว่านะบ่เนาะ
ไม่เอานะครับกาวนี้อย่าให้รวมเด็ดขาด ครับก็เก็บสายครับเข้ามานี่นะ เก็บสายให้อย่างดีนะครับ ไม่มียัดยัดยัด แล้วก็มาเก็บตัวนี้นะ เอาให้เดินสายกล้องหลัง ออกมานี่นะครับ อ่านี่นะครับก็เอาไว้ตรงนี้นะ เห็นไหมเนาะ อ่า เป็นเสียบที่จิบุรีนะครับก็ใส่ฟิวแท็บ ลงกาวไม่ต่อต่อสายไฟนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับเวลาเราอยากเช็คอยากอะไรก็ดูได้นะครับตรงนี้ ช่องนี้ไม่ต้องใช้นะครับช่องนี้ ไม่ต้องเกะกะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า ดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้ครับผ่านแอปได้นะ ความชัดก็ประมาณนี้เรียบร้อยครับ กล้องบันทึกหน้าหลังครับดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้นะครับ นี่ครับก็งานประมาณนี้ครับ สายไฟ ก็ติดอันนี้ด้วย ตัว ที่จุดบุหรี่นะครับ ซ่อนไว้ ไม่ต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็มีคู่มือให้แล้วก็มี memory รับประกัน กล้องหลังก็เดินมาอย่างเงี้ยครับกล้องหลัง เรียบร้อย กล้องหลังไหม นะครับกล้องหลังก็ตรงนี้ครับกล้องหลังนะติดข้างในนะครับ กล้องหลังติดข้างในมันจะเห็นท้ายกระบะนะ มันจะส่องเห็นท้ายกระบะเลยนะ อ่ามุมท้ายเรามีใครมาชนอะไรเรานะครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ความชัดก็ถือว่าดีเลยนะครับอันนี้ผมถ่ายผ่านมือถือนะครับมันเลยไม่มัวมัวนะครับถ้าของจริงก็จะชัดกว่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็มีหลายคลิปนะครับเลื่อนๆดูได้เนาะโอเคครับติดกล้องหน้าหลังครับดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้นะครับ